เชนเพชรนาคาหรืออิทธิพลชอบยักษ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนกว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรนาคาครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีพี่เฉียบขาดพี่มรกตพี่มัจจุราชครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
19จะ20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
61ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับพร้อมรบ
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ดูมาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยขวาฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ฝีมือไปเรื่อยครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
ไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ที่ช่อง3ครับ
ช่องสามวันนั้นเราเจอกับ
เพชรลำพูนแดงเขาทรายครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
126ครับ
วันนี้ต่อย100
24ครับ
อ๋อลงมา2 ปอนด์เลย
ครับ
มีปัญหาไหมอย่างนี้
ไม่ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่น้ำหนักเกินมาเกินหรือมาขาดคิดว่า
น่าจะเกินขีด2ขีดครับ
ก็คือเหมือนมาขยับร่างกายนิดนึงยามเช้าสบายๆเนาะ
ครับผม ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อยครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
บาดเจ็บไม่มี
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้กะแจ้งเกิดเลยว่างั้นเถอะ
ครับผม
วันนี้ต่อยช่องทูด้วยนะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
100กว่าไฟต์แล้วครับ
ร้อยกว่าไฟต์เราคนจังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชาย